안녕하세요ค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับวันหยุดอย่างนี้วันวิสาขบูชานะคะ เย็นๆนี้ใครว่างอย่าลืมไปเวียนเทียนกันนะคะ ส่วนตัวคุณโซแล้วนัดกับปิยะกับอาริยาจะไปทานข้าว แล้วก็เดี๋ยวจะเลยไปเวียนเทียนที่วัดปทุมค่ะ ยังไงใครผ่านไปแถวนั้นอย่าลืมเจอกันนะคะ และวันนี้ รีวิวกระเป๋าใบที่3ค่ะ สำหรับ น้องเนที่ request มานะคะ วันนี้คุณพี่จัดให้ค่ะ ชิบ ยิปแซงค่ะ หนังจิงโจ้นะคะ สีเงิน ก็เพิ่งได้มาประมาณ2เดือนกว่าๆค่ะ แล้วก็ใช้ไม่กี่ครั้งเอง เพราะว่า มันค่อนข้างจะเลอะง่ายอะไรเงี้ย ต้องคอยระวัง แล้วก็ไม่ค่อยจุเท่าไหร่ เหมาะจะถือไปแบบงานปาร์ตี้หรือว่า ถ้าถือกลางวันก็ไม่ควรจะใส่อะไรข้างในเยอะนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวกระเป๋าจะเสียทรง เรามาดูข้างในกันเลยดีกว่านะคะ ดูรอบกระเป๋านะคะ ข้างใน อันนี้ก็จะเป็นแปะ ก็ มีช่องเดียวเลย มีชิวๆแล้วก็ตรงนี้จะเป็นช่องใส่บัตร ก็ใส่มือถือบัตรเครดิตอะไรเงี้ยกุญแจ อะไรเงี้ยค่ะ ชิวๆ แต่สีสวยมาก ชอบ กว้าง โดยเฉพาะน้องเน request มา ก็ยังไงอย่าลืมไปหาซื้อนะคะ ไม่รู้ว่าเมืองไทยมีหรือเปล่า ยังไม่แน่ใจนะคะ ลองไปเช็คดูค่ะ งั้นก็ enjoy holiday ค่ะ